ก็อร่อยว่ะโปรตีนเน้นๆนะหวานด้วยแล้วก็ไขมันด้วยนะ
เหมือนคู่เกย์ป้อนแดกกันอ่ะ
อะไรเหี้ยเรา เรามี branding มันคู่เกย์ไอ้เหี้ยทำใจไม่ได้ว่ะลงขอลงนะฮะ อุ้ย อ้าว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  เอส โอ เอส ช่วยด้วยเหี้ย สวัสดีครับทุกคน Beastmaker นะครับวันนี้เราจะมาเดินตะลุยงานวัดธาตุทองกันนะก็คือของเดินเล่นแล้วก็หาของกินชิวๆซึ่งรถเยอะมากโค้ชขอหลบก่อนนะครับเดี๋ยวตายก่อน ครับเราอยู่ในวิกฤตฟองสบู่นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับนี่ <laughs> ปกติโค้ชจะมาเดินเล่นทุกปีนะครับบางทีก็คือบางปีนี่ก็ของกินเยอะมากแต่บางทีก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะพูดตรงๆก็ เราหวังกันว่าปีนี้จะมีของกินเยอะนะครับนะ แต่ที่รู้ๆคือคนโคตรเยอะปีนี้นะ โหเปิดมาก็น่ากินเลยครับเจอโปรตีนแล้วเรามาซัดกันก่อนนะ โทรศัพท์กูไปไหนวะอ๋อถ่ายอยู่จ่ายตังค์ไม่ได้ ก็เอา เปิดที่โปรตีนก่อนครับไข่นกกระทาทอดนะทุกคนก็เดี๋ยวให้ซีบัมจ่ายไปก่อนนะเพราะว่าเครื่องโค้ดถ่ายอยู่นะ เอากล่องหนึ่งครับ
เอาไหนครับ
เอาเอากล่องหนึ่งครับ เราเจอโปรตีนเราก็จัดกันนะทุกคนแต่ว่าอันนี้เนี่ยนี่จะไม่ได้ว่าโปรตีนน้อยเรามาแบบเวอร์ชันนักกล้ามนะเดินเดินงานวัดเวอร์ชันนักกล้าม
มาได้เลยครับที่ร้านลุยย่างมาใหม่อีกแล้ว ย่างไม่ทันเลยนะครับย่างไม่ทันเลย
โอ้โห
ใส่ถุงไหมพี่
ไม่เป็นไรครับถือกินเลย อะไรครับผม ขอบคุณครับผมเลยมา ชิมก่อนเลย
ลูกชิ้นหมูปั้นสด เยาวราชนะครับ
โอ้โห มาพร้อมแคลเซียมนะทุกคนนะดูนี่
รวมกันเรา
<laughs> มาแถมแคลเซียมด้วย เผื่อติดมานิดนึงไม่เป็นไรครับอนุโลมกันคนกันเองนะครับก็ลองกันเลย ร้อน
ร้อยเหี้ยทำไม
แล้วอร่อย เปิดมาก็จะมี เก่าลัดตรงนี้นะฟิวเยาวราชนิดนึง วันนี้เราจะมองกันแค่โปรตีนนะครับอย่างอื่นเรามองไม่เห็นเดี๋ยวเว้นถ้าเกิดพูดถึงหอยทอดนี่ก็คือถ้าไม่อยากกินจริงๆเขาก็จะไม่กินเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าทอดด้วยแล้วก็แป้งเยอะด้วยแล้วก็คือโปรตีนน้อยด้วยนะแต่ถ้าเกิดคนไหนรู้สึกอยากกินจริงๆก็กินได้แต่ถ้าเกิดไม่รู้สึกอยากกินขนาดนั้นก็ไม่กินนะ อืม ตรงนี้ก็มีซูชินะโค้ชเพิ่งกินซูชิไปเลยยังเว้นไว้ก่อน แต่คนเยอะจัดทุกคนวันนี้โอ้ไม่คิดว่าคนเยอะนะ ปีก่อนๆที่คนมามันไม่ได้เยอะขนาดนี้ทุกคนนะต้องบอกไว้ก่อน อืม อันนี้ก็โปรตีนเน้นๆแมลงทอดนี่ ต้องบอกอันนี้อะไรวะเนี่ยกบเหรอ
แมงป่อง
ไม่นี่อะไร
กบกบกบ
จิ้งจกเหรอหรืออะไรอะ
จิ้งจกอะไรอะกบ <laughs> จิ้งจก
ทำไมตัวเล็กอะ
เนี่ยนะมึงกล้ากินเปล่า
โอ้ยเฮีย ต้องบอกว่าเกิดมาโค้ชยังไม่เคยลองอะไรพวกนี้นะทุกคนนะ เอาคอนเทนต์หน่อยไหม แต่ว่าไอ
ตอนนี้ระวังตายนะมึงถ้าแพ้
ไอไอไอแมงป่องกูคงไม่ไหวแต่คงเป็นไอแดกได้อะไรเงี้ยได้อยู่
อ๋อ
ไอเหี้ยทำใจไม่ได้ว่ะ เดิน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 วนก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวป่ะ บอนใส่บัมนะ อืม ก็ต้องบอกว่ามีอาหารหลากหลายทุกคนทั้งคาวหวานนะข้าวโพดคลุกเนยเอยเฉาก๊วยเอย ลูกชิ้นทอดเอยอะไรเงี้ยแมลงทอดเอยแบบ ของเยอะมากซูชิปลาหมึกย่างคือ เออใครว่างๆไม่มีอะไรทำก็มาเดินงานวัดก็สนุกดีครับเป็น feel อีก feel หนึ่งนะคือ สมัยนี้ด้วยนะคืองานวัดมันไม่ได้หาได้ง่ายๆบ่อยๆนะครับยิ่ง
ปืนปืนปืนยิงปืนยิงปืน
ยิ่งในเมืองแบบนี้นะเออ สีบัมบอกขออยากให้ยิงปืนนะได้ เพลงมันว่ะ มาเดี๋ยวมายิงปืนกันหน่อยเฮ้ยมันมีปืนสองแบบทุกคนนะ มีปืนแบบยิงตุ๊กตาแบบนี้นะกับปืนแบบถือกระบอกของจริงนะ เอาไหนเอาไหนอะ มา คือคือต้องยิงอะไรนะพี่อันนี้คือต้องยิงตรงไหนอะยิงยิงกระดาษเหรอ
ยิงให้ได้แบบนี้จะถูกตัว
โอเค
ยิงให้ดาวหายครับ
ได้กี่นัดนะ
สิบห้า
สิบห้านัดนะ เอาหน่อยไหมคอนเทนต์ ได้มาครับรอบละเท่าไหร่ฮะ
สี่สิบบาท
เรียบร้อยได้ตีปั๊มใจ มันต้องเล็งยังไงวะ
อันไหนสุดยอด
เฮ้ยเขาเล็งกันยังไงนะ
เลเซอร์เลยครับเลเซอร์
อ๋อเอายกขึ้นมาแล้วก็ยิง เอายิงให้ดาวหายไปถึงจะได้ อ๋อโอเค
โอ้ยโบยอยู่แต่เจียดไปนิดนึงนะ ได้ไหมอันนี้ได้อะไรพี่ขาได้ไหมเอาขาอย่างเดียวนะ เฮ้ยนิดเดียวอ่ะ
มาแล้วเดินเข้ามา
ตีบ้าเอาด้วยป่ะ
ได้เลยค่ะเดินเข้ามาเลยค่ะคนละห้าสิบบาทเข้าไวกิ้งคนละห้าสิบบาทเดินเข้ามาได้เลยค่ะ
อะไรนะ
สี่สิบ
อาซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยนะเลย
ที่ธุรกิจนี้เงินดีว่ะยิงแป๊บแป๊บสี่สิบสี่สิบสี่สิบแล้ว
หน้าบ้านลมก็ซื้อได้
เรียบร้อยนะครับพี่
เรียบร้อยครับ
ไฟบ้านลมนะคะหน้าชิงช้าสวรรค์
เฮ้ยลงทุนน้อยนะก็ปุ๊บยิงยิงสี่สิบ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  ก็มันมีตัวเล็งอยู่ถ้าเกิดเขาทำไอ้ ไอ้ตัวเล็งให้มันแบบไม่ตรงอ่ะ เขาก็ไม่ต้องแจกตุ๊กตาเลยเกี่ยวปะวะ ได้ปะวะเรากำลังคิดวิธีธุรกิจที่มันแบบ สีเทาๆอยู่ เฮ้ยข้าวโพดคลุกเนยอันที่สองนะโอเคอยู่ โอ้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 ทุกคนเหมือนจะเห็นโปรตีนอันที่สองนี่คือไม้ติดอยู่ใช่ไหมกลัวพูดพูดแล้วไม้ไม่ติด โอเค อุ้ย อุ้ยน่ากินจัด ไก่ย่างทุกคนแต่ว่า โค้ชอยากกินเนื้อย่างว่ะ โค้ชอยากกินเนื้อย่างว่ะนึง ป้อนมึงก่อน อยากกินเนื้อย่างว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเหมือนคู่เกย์ป้อนแดกกันอ่ะ
เวลาไอ้เหี้ยเรา เรามี branding มันคู่เกย์ โอ้ทุกคน ไก่ย่างมันธรรมดาไปโค้ช อยากกินเนื้อย่างใครยังไม่ดูคลิปกะเพราเนื้อก็ไปดูด้วยนะจ๊ะนะขายของหน่อย ก็ไก่ย่างก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่สามารถกินได้แบบว่าโปรตีนสูงนะ แล้วยิ่งมันย่างด้วยมันไม่ใช่ทอดเนี่ย ปริมาณน้ำมันมันก็จะน้อยลงแต่ว่ามันก็ยังมีพวกหนังน้ำมันอะไรจากพวกหนังไก่อยู่นะ กูเพิ่งรู้ว่าทอดมันกุ้งเขามีขายย่างอย่างนี้ด้วยวะ ปกติเขาจะมีแบบตามร้านอาหารปะไม่มีเออแปลกใหม่ดีว่ะ แต่พูดถึงก็มีของซ้ำๆเยอะนะพวก พวกยำพวกเก่ารัดก็ซ้ำแล้ว นะ มาถึงของหวานมีโดนัท คนก็อยากกินน้ำส้มว่ะ ถึงสมัยเด็กๆอ่ะมันมี อ๋ออันหนึ่งครับ มีแถวแบบหลังโลตัสใกล้ๆบ้านโค้ชมันมีน้ำส้มอย่างเนี้ยขายโคตรอร่อยเลยตอนเด็กโคตรชอบกินเลย ถือว่าคลีนไหมก็ไม่คลีนมากเพราะมันน้ำตาลแต่ว่าอย่างน้อยมันก็ดีต่อใจนะครับสุขภาพจิตดี อร่อยอร่อย เท่าไหร่เท่าไหร่ครับสิบบาท
สิบบาทสิบบาท
มันสิบบาทเองดิ นะครับสิ่งที่โค้ชพยายามจะสื่อคือคุณไม่ต้องเคร่งมากก็ได้ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายหรือว่าการกินอ่ะ
กดยืนยัน
กด <laughs>
นี่ครับ
ก็ไม่ต้องเคร่งแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นก็ได้คือชีวิตเราก็ต้องมีแบบกินกับเพื่อนกินกับครอบครัว enjoy สิ่งที่อยากกินบ้างเช่นพวกน้ำหวานอย่างเงี้ยนิดหน่อยไม่เป็นไร ปาบ นะถ้าเมื่อกี้โค้ชเดินมาเห็นอันนี้ก่อนนะโค้ชก็อาจจะซื้อเป็นน้ำพวกน้ำแตงโมปั่นหรือว่าน้ำมะพร้าวปั่นแทนแต่เวลาโค้ชสั่งเนี่ยโค้ชก็สั่งไม่ไม่ใส่น้ำเชื่อมนะ ถ้าเดินเจอนี้ก่อนก็อาจจะซื้ออันนี้ก่อนซื้ออันนี้นะแต่ไม่เป็นไรได้หมด อู้อู้ เนื้อย่างหรือว่า เจอแหล่งโปรตีนอีกแหล่งที่โค้ชชอบนะครับพวก ตับไก่ย่างนี่ใช่ตับบัว นี่เนื้อหรือไก่
ได้เยติทัวร์กระเป๋า
โอ้ตับย่างทุกคนโค้ชชอบกินตับย่างมาก อันนี้ส่วนไหนนะครับ อันนี้ส่วนไหน กึ๋นเหรอโอเค ไม่ได้ถามพนักงานเลยนะถามลูกค้าอีกคนหนึ่ง อันนี้อันไม้เท่าไหร่นะฮะ
นอกจากนั้นยังมีร้าน
ไม้ละห้าสิบบาท โอ้ไม้ละห้าสิบเดี๋ยวเอาวะเอาไม้หนึ่ง ไม้ละห้าสิบ โอ้แพงอยู่
ด้วยนะไอตกแต่งบ้าน เบอร์มีเพจนะครับ
เอาเป็นเอาเป็นตับสองไม้ครับ
ซื้ออาหารแล้วที่เครื่องดื่มซื้อทุกอย่างแล้ว
ยังไม่ย่างเหรออันนั้นอันนั้นมีคนจองแล้วเหรอ
ที่เซอร์วิสเพจของเราเพราะฉะนั้นนะครับมาแล้วนะครับพี่เท่ พี่เท่ของเรา
โอเคเขาตับยังไม่ได้ย่างทุกคนเราเคย ต้องเดินวนก่อนนะครับนะเดินดูรอบๆก่อนว่างานแรงเยอะ
ใส่แล้วไม่คัน
โอ้ แต่ไม่แต่ไม่คิดว่าไอ้ไอ้สะโพกไก่อันใหญ่ๆเมื่อกี้ไม้ละห้าสิบ
เอฟซี
ผมคิดว่าสำหรับโค้ชนะคิดว่าแพงไปหน่อยถ้าเกิดอาจจะสักแบบสามสิบอะไรเงี้ยคุยกันได้หน่อยอันละห้าสิบนี่คือแบบเดี๋ยวซีบัมยังบอกไม่เอาเลย
เป็นของเล่นน้องหมาเป็นแว่นตาน้องหมาลูกดิ่งลูกกระพวน ห้อยคอหมา แล้วนี่มีอะไรไม่รู้ตัวตุ๊ดตุ๊ดให้หมาตกใจเล่นด้วย มาได้ครับที่โซมีเพจของเรานะครับใครที่เป็นเอฟซี
อย่าบอกนะ
น้องหมาก็มีหลากหลายอย่างนะ
อย่าบอกนะว่าของกินหมดแล้ว
นอกจากนั้นแล้วจะมีร้านน้องเก๋
ยังถ่ายอยู่ไหม
น้องเก๋ยี่ห้อหลากหลายสไตล์มาลองสวมใส่ได้ครับมาลองสวมใส่ไม่ซื้อได้นะฮะ
คนเราก็มาอีกล็อกนึงนะครับแต่ว่า หวังว่าล็อกต่อๆไปยังจะคงเหลือของกินหลงเหลืออยู่บ้างนะเพราะว่า
ที่บาย น้องเก๋ของเรา
เออไม่อยากให้มันจบง่ายๆแบบนี้นะ
นอกจากนั้นจะมีเกง เกงใส่คนนะครับเมื่อวานนี้นะ
ใครติด
เอาเปลี่ยนก่อนนะที่หมูหลานจะใส่ไม่ได้ รอยยิ้มนะครับมากมายเลย
เดินงานพวกนี้แล้วโค้ชก็นึกถึงตอนเด็กๆโค้ชในเวลาแบบไปเที่ยวกับครอบครัวไปเที่ยวงานวัดอะไรเงี้ยแล้วแบบมีของเล่นหรือมีอะไรที่อยากได้แล้วแบบพ่อแม่ไม่ซื้อให้อย่างเงี้ยพ่อโค้ชไม่ซื้อให้ โค้ชจะแบบร้องไห้งองแงอะไรเงี้ยนะแบบมีครั้งนึงแบบพวกปืนปืนหนังติ๊กเด็กๆอยากได้งองแงอยากได้พอซื้อมาปุ๊บเล่นนิดเดียวก็ไม่ได้แหละอะไรเงี้ย หรือแบบมีเสื้อบางครั้งโค้ชอยากได้เสื้อตัวนี้มากเลย พ่อโค้ชก็ไม่ซื้อให้อะไรเงี้ยเป็นแบบ เออ เป็น moment ที่ย้อนวัยนิดนึงนะเออ แวะทุกคนมาแวะดูเสื้อกันหน่อยนะครับนี่ เป็นเสื้อสไตล์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปกติโค้ชจะใส่แต่แนวนี้ที่มันแบบเปิดไหล่แบบอกผายไหล่ผึ่งอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันจะมันก็จะอีกแนวหนึ่งที่มันจะแบบ มันจะปิดไปตรงตรงไหล่นิดนึงนะก็เป็นอีกแนวหนึ่งอาจจะดูเรียบร้อยกว่าหรือเปล่าดูเรียบร้อยกว่าแล้วแบบเออดีไซน์เขาก็ดูเท่ดีนะ เออใช้ได้เลยว่ะ หรือว่าตัวนี้ก็เป็นเสื้อพวก oversize อะไรเงี้ย คือปกติถ้าเกิดเสื้อพวก oversize โค้ชจะใส่กับใส่ตัวนี้ไว้ข้างในใช่ไหมแล้วก็ใส่เสื้อ oversize ทับแล้วไปเล่นยิมก็คือ warm warm ปั๊มปั๊มก่อนแล้วก็พอเริ่มปั๊มแบบมากๆแล้วค่อยถอดแบบ ถอด oversize ออกอะไรเงี้ยมันก็จะคือแบบสวยขึ้นนะเออ เออเจ๋งดีอ๋อเสื้อสงกรานต์เออเพราะว่าไปคนก็ยังไม่ได้เตรียมเสื้อสงกรานต์เลยว่ะ มีปะวะ หรือถอดแม่งเลยนะสงกรานต์ถอดโชว์กล้าม เห็นไหมมามาก็เริ่มทำทำไปแล้วนะแต่คือแบบหอยทอดอะไรเงี้ยมีสองสามร้านแล้วเกาลัดไก่ย่าง ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปต่อยผีแม่งเลยนะ ดูนี้ผีจะกลัวเราหรือเรากลัวผีนะ มาดูโค้ชว่าถ้าโค้ช chest day เยอะอีกนิดนึงน่าจะต้องการอันนี้นะนี่นะบราเนี่ยล่าสุดได้คลิปซีบัมนะที่ซีบัมแบบถ่ายจับนมอ่ะ กี่แสนแล้ววะ จะสี่แสนวิวแล้ววะในไอจีอ่ะโคตรเดือดจัดเออ นี่ครับดีนะเราต้องการ ปั๊มอก ทุกคนใครอยากหิวหมูกระทะนะคือ มันก็มีหมูกระทะแบบนั่งกินอย่างนี้นะมันก็ feel แบบดูดิ feel แบบบ้านๆนี่นะแบบหมายถึงแบบ เหมือนนั่งกินหมูกระทะอยู่ที่บ้านเนี่ยแต่ว่ามีเพื่อนนั่งกินด้วยแล้วก็แบบบรรยากาศแบบคลึกครื้นนะเออก็คือดีเว้ย feel ดีนะไม่เหงาดิ ครับโค้ชก็วนกลับมาทีนะเพราะโค้ชอยากกินตับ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 อ่ะเดี๋ยวถามเขาก่อนว่าได้กี่โล นี่ครับตับตับไปกี่นาทีได้อะ <laughs> นานแค่ไหนอ่ะ แล้วเสร็จกี่นาทียี่สิบบอก หมายถึงสุกแล้วเอามาวางกี่นาทีสิบห้านาทีนะ โอเคแล้วก็ สิบห้านาทีจะได้กินตับแล้วนะครับ นะกูจะอยู่ถึงไหม คนมาโค้ชเจอแหล่งโปรตีนอีกแหล่งแล้วและเป็นแหล่งที่คนไม่เคยกินมาตลอดในชีวิตนะ โอ้ เออ อย่าร้อนร้อน เออจะบอกว่าอย่างเงี้ยค่อยน่าลองหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดเป็นแมลงอะไรเงี้ยโค้ชทำใจยากแต่เนี้ยมันคือนกกระทามันก็คือเหมือนสัตว์ปีกมันก็เหมือนไก่เหมือนอะไรเงี้ยมันกินได้อยู่นะ ขอดูหน้าตาก่อน สามตัวร้อยเราลองตัวหนึ่งก่อนลองตัวหนึ่งก่อนได้ไหม ตัวตัวเท่าไหร่นะจ๊ะ สามสิบห้า ยอมใจเหรอ กินเลยนะครับไม่ต้องเออเดี๋ยวเลย โอเคครับ ขอบคุณครับทุกคนถ่ายอยู่วะ ถ่ายวะ มาเดี๋ยวมาลองกัน ยี่สิบบาทไว้มึงจ่ายก่อนมึงจ่ายก่อนก็ได้ สแกนตรงไหนอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวกูลองก่อนแล้วถ่ายมึงตอนลอง มึงไม่เคยลองนะ โอเคครับทุกคนมาลอง นกกระทาที่ไม่ใช่ไข่นกกระทานกกระทาจริงๆนะเนื้อนกกระทานะ เฮียมันอยู่ในซาวน่าเลยมาไป ดู texture วันนี้ กินเหมือนไก่เลยเหมือนไก่เป๊ะเลย นิ่มอยู่นะ ก็อร่อยว่ะโปรตีนเน้นๆนะ อืม อืม เรียอร่อย
ไอ้เหี้ย ร้อนใช่ไหม
รอบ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  ดูนี่ดูนี่ติดใจแล้วติดใจนกกระทาแล้วมา
อร่อยปะ อร่อยจริงใช่ปะเนี่ย
โอ้ยอันนี้อร่อยจริงอร่อยจริงทุกอันอันไหนอร่อยก็บอกอร่อย อันไหนไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อย อันนึงขอกินทีนี้หมดให้สิบัมชิม อีก อีก challenge หนึ่งที่เกินเดินงานวัดที่คือโค้ชสังเกตคือไม่ค่อยมีถังขยะว่ะ คือต้องไม่หาตามร้านไหนที่แบบเขาผัดผัดอยู่แล้วเขาทิ้งเศษเราก็ถึงจะเจอถังขยะ เอออย่ากูถ่ายมึงชิมนะกว่าจะเจอถังขยะต้องอ้อมมาข้างหลังนะคนนะเดี๋ยวให้ให้ซีบัมชิมบ้าง มาซีบัมชิม นี่นกกระทานะมา
อุ้ยอร่อยว่ะเหี้ย
ยางยางยาง ไอหาชิ้นเนื้อเนื้อ เหมือนไก่ปะ มึงกินตรงเนื้อเนื้อเลยเหมือนไก่เป๊ะเลยถ้าเกิดแบบเอามาให้มึงลองแบบไม่บอกว่านกกระทาก็คือไม่รู้ละ
เออเหมือนไก่ว่ะ
เอออร่อยดีเติมโปรตีนนะอร่อยเลยฮะ
ไอ้นี่อร่อยว่ะ
อร่อยจริง
อร่อยอร่อย
นะทุกคนอีกสิบนาทีเราก็จะกลับไปเอ่อไปตรงที่กินตับต่อนะโค้ชก็ยัง
วันละสี่รอบเผาสี่รอบทุกวันเลยนะคะขาประจำ
ไหนใครน่ารัก โอ้ยยะไอยาสบาลกะ
อ๋อ
ตลอด
ไอยาสบาลกะ
ด้วยนะคะ
ตีบัมบอกพิกัดมานะ โค้ชอยากกินเฉาก๊วยพอดีอยู่ดีก็อยากย้อนกลับนะทุกคนนะไป ไป ลุยกันเมื่อกี้คือโค้ชเห็นเฉาก๊วยเว้ยทุกคน แล้วคือ เมื่อกี้เพิ่งอธิบายไปว่าแบบของหวานถ้าไม่อยากกินจริงก็ไม่ต้องกินแต่แบบ เออเมื่อกี้รู้สึกว่าแบบอยากกินเฉาก๊วยโค้ชเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินเฉาก๊วยนะ ขออนุญาตจัดเฉาก๊วยด้วยนะครับนะ
เคยเห็นต้นเฉาก๊วยนะครับ
ถือว่าแบบเรียวๆแล้วกันนะ
เรามีต้นเฉาก๊วยนะครับ
เมื่อไรวันนี้เราออกกำลังกายไปแล้วไงต้องให้รางวัลตัวเองบ้างนะหาข้ออ้างก่อนหาข้ออ้าง
แต่ไม่รู้ว่า เฉาก๊วยนั้นเขาทำมาจากอะไร
เอาเฉาก๊วยนมสดครับนิดหนึ่งครับ
เฉาก๊วยนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นำเข้าจาก ประเทศอยู่ที่ว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้น
ให้ลูกพี่ให้ลูกพี่จ่ายก่อน ลูกพี่ใหญ่
มันแตกต่างกันยังไง
เท่าไหร่นะครับ
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่าน
สามห้าโอเค
อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ
ไม่ต้องไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ครับไม่ต้อง
ลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยของมะพร้าว
ไม่ต้องไม่ต้องเป็นไรครับ ขอบคุณครับ
ของเรานะครับเป็นที่รู้จักไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยนะครับวันนี้
ครับ อันนี้คือ
เรามีต้นเฉาก๊วยนะครับเอามาให้ดูด้วย
อันนี้ไม่ไม่ดีแล้วไม่มีโปรตีนแล้วก็
บางคนนั้นเคยกิน่แต่เฉาก๊วย
เอ อหวานด้วยแล้วก็ไขมันด้วยนะ
แต่ไม่รู้ว่า
แต่ว่า
เฉาก๊วยนั้นเขาทำมาจากอะไร
ไม่เป็นไรดีต่อใจ
เฉาก๊วยนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นำเข้าจาก
โอ้หวานเอาเรื่องว่ะ ไอ้นี่ติดใจติดใจติดใจโปรตีน
อร่อยจัด
อร่อยจริงเหมือนซอสที่เขาหมักแบบอร่อยด้วย
ไม่เหมือนไก่เลย
เออไม่เหมือนไก่นุ่มเลย เหมือนไก่เป๊ะเลย โอ้ รอน้ำแข็งละลายนิดนะเมื่อกี้หวานหวานเอาเรื่องเลยอะนะ ดูไกลๆเหมือนลูกชิ้นนะเนี่ยแต่ว่า จริงๆเป็นเป็นไข่ทรงเครื่องไม่อ่ะเฉยๆ โอ้เหมือนแบบบล็อกเกอร์ทัวร์จีนเลยอะ ไอ้เหี้ย แม่งได้สัตว์ บล็อกเกอร์ เผื่อ thumbnail อะ
ทริปนี้ซีบัมจ่ายหมดนะครับ
<laughs> ใช่ ซีบัมเลี้ยงซีบัมเลี้ยง เฮ้ยอันนี้น่าลองว่ะตอนแรกคือนึกว่าของทอดปกตินี่ ก็นึกว่าอะไรทอดปกติแบบไก่ทอดหรือว่าอะไรทอดปลาไข่แล้วเริ่มเริ่มรู้สึกอยากกินมันปลาอะไรวะเอากล่องหนึ่งครับ อะไรครับ ต่างกันไงครับ ตัดก็ได้ครับ ราดน้ำจิ้มเลยได้ไหมครับกินกินเลย ได้ครับ ปะ อันนี้ก็โปรตีนด้วยแล้วก็มาพร้อมกับไขมันด้วยเพราะว่าทอด เปลี่ยนอุดมการณ์แล้วเปลี่ยนเป็นแบบมางานวัดนะเนาะก็ต้องกินของอร่อยๆบ้างนะตอนแรกตอนแรกคือแบบโปรตีนโปรตีนอย่างเดียว
เท่าไหร่เท่าไหร่
หกสิบหกสิบ แล้วนะครับไม่มีมี
หกสิบใช่ไหมครับ
ขอถ่ายแม่ค้าหน่อย ขอบคุณครับซีบัมรับหน่อยดิ รับหน่อย
เรียบร้อยนะครับ
โอเคครับโอเคไป ว้าเดี๋ยวมาชิมมาชิม
อะไรวะ
โอ้ อร่อย อร่อยมากนะครับไว้เอาเพิ่มนิดนึงนะ ผมเอาน้ำจิ้มเพิ่มนะใจดีมาก ขอบคุณครับ คนไทยใจดีนะทุกคนนะ อืม ชิมชุ่มชุ่มโอ้โหแซ่บ อืม วันนี้วันอะไรวะทุกคนวันพุธวันพุธแต่แบบคนโคตรเยอะ เอออาจจะเยอะไปหน่อยคือถ้าคนน้อยไปมันก็ดูแบบ อึมครึมเงียบๆไงแต่คนเยอะไปมันก็คึกคักดีแต่ว่า แต่บางทีมันก็แน่นเกินบางทีอ่ะ เออ คนโค้ชเพิ่งเคยเห็นเครื่องทำลูกชิ้นนะว่าเขาทำกันอย่างเงี้ยเลยแบบเป็นเครื่องแล้วแบบ ดูได้ป่ะ ไอ้เหี้ยถ้าเราถ้าเราใส่เนื้ออกไก่เงี้ยมันก็ออกมาเป็นลูกชิ้นอกไก่เหรอ เฮ้ย เจ๋งว่ะ เอาว่ะ เฮ้ยจะมาแข่งกับคน อ๋อนี่ข้าวหลาม กูถั่วดำว่ะข้าวเหนียวถั่วดำ และเราก็กลับมาทวงคืนสิ่งที่มันค้างคาไว้ทุกคน กลับได้ยัง <laughs> สุกแล้วยังครับอีกกี่นาที ได้ได้ได้ ยืนรอเลยแล้วกัน ดูก่อนครับวันนี้มี เอฟ ซี มาทักเต็มเลยครับนี่โอ้โหเดินร้อยเรียงกันมาแบบสุดยอดมากนี่เห็นไหม
ก็คือร้านนี้ถ้าไม่ได้แดกนี่กลับไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ต้องกินตับ ไม่นั้นจะกินตับคนขายแทน ไม่ดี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  คัดเอาคัดเอาเมื่อกี้คัดเอาไม่ คนในที่สุดเราก็ได้พิชิตตับนะครับนะ โอ้ เฮ้ยโอเคใช้ได้มาละยี่สิบแต่ว่าเขาให้ ไม้โคตรใหญ่เลยเด็ก ตับใหญ่แล้วตับใหญ่ตับใหญ่สะใจ โอ้ร้อน ผมชอบกินตับมากสมัย สมัยเขาเรียนอยู่มหนึ่งนะ ตรงข้ามโรงเรียนโค้ชอะมันจะมีแบบร้านหนึ่งที่เขาแบบ ขายพวกไก่ปิ้งตับย่างอะไรอย่างเงี้ย โค้ชกินทุกวันเลยกับข้าวเหนียวแต่ว่าร้านเนี้ย เขาแถมแบบน้ำจิ้มแจ่วอะไรมาด้วยไง ร้านนี้ส่วนใหญ่นะบางร้านแบบส่วนมากไม่ค่อยมีน้ำจิ้มแจ่วแบบไล่ลูกค้าแล้วแต่แบบ เออต้องกินกับน้ำจิ้มแจ่วข้าวเหนียวโคตรเด็ด เอาละครับเพื่อนๆมาถึงโซนสนุกกันแล้วนะครับเดี๋ยวโค้ชจะไปตะลุยชิงช้าสวรรค์นะ หวังว่ามันจะแข็งแรงนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาจำจำกัดน้ำหนักหรือเปล่านะอย่าไปถามก่อน
ค่อยๆหาค่ะค่อยๆหาไม่ต้องรีบใจเย็นๆ
ตอนนี้มีจำกัดน้ำหนักไหมครับ ไม่มีนะโอเคนะไม่จำกัดน้ำหนักนะครับได้จ้ะ
ก็เจอ
เอาครับทุกคนมาลุยกันครับนะ โค้ชขึ้นคนเดียวนะครับเพราะว่า โค้ชขึ้นคนเดียวนะครับเพราะซีบัมตุ๊ดนะซีบัมคอแหกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มามามาโอ้ยเหี้ย มีการเสียวเล็กน้อยนะคนนะ
ว่าอยู่ในกระเป๋าตัวเองน่ะเพราะเมื่อกี้ตัวเองนั่งแล้วตัวเองลืมอะไรใส่ในกระเป๋าอ่าน่ะ
ยังไม่ได้บอกรักพ่อรักแม่นะทุกคนนะ เฮ้ย
ในนั้นน่ะ
สวยเดี๋ยวโค้ชถ่ายอีกฝั่งให้ดู
ค่อยๆหากับกระเป๋าหน้าหรือเปล่า
ก็ชิวๆนะ นี่อยู่จุดสูงสุดแล้วทุกคนก็ตอนเด็กๆเนี่ยโค้ชเป็นคนกลัวความสูงมากเลยนะแต่พอโตมารู้สึกความกลัวมันหายไปเองนะทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เครื่องเลขเรานะคะขายบัตรจุดเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเราจะขายตั๋วรวมกันนะคะแต่ละจุดเราจะใช้นับตั๋วนับบัตรนะคะ
เออ
อ่า
แต่มองออกไปก็สวยเลยครับไปถึงข้างบนก็คือ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีบัตรเราจะไม่รับขึ้นนะคะ
เดี๋ยวจะให้ดู
ค่อยๆหานะคะ หาดีๆใจเย็นๆเนาะ
คืองานวัดข้างหลังมันก็เป็นวัดเห็นไหมมันก็ตกแต่งสีสันสวยงามนะครับแล้วก็มีพระพุทธรูปสาธุนะ เออ
ตัวเองลองหาในถุงของก่อน
ดีนะขอรับบรรยากาศแป๊บนึงพูดเยอะเกิน ผมไม่รู้ว่ารอบหนึ่งสี่สิบบาทเนี่ยเขาวนให้กี่รอบนะเออ ก็คือเห็นมีเด็กๆมามีครอบครัวมาอะไรก็คือเออมันก็อบอุ่นด้วยแล้วมันก็คึกคักด้วยนะก็คือ
กระเป๋าคุณตัวเองหรือเปล่า กระเป๋า
กี่รอบไปแล้วห้ารอบเหรอ เฮ้ยโค้ชมาค้างอยู่จุดสูงสุดทุกคนเห็นไหม มองลงไปก็เห็นนี่ ที่ปั๊มอยู่ไหนวะ ที่ปั๊มอยู่นี่วะ มาแกว่งอยู่ข้างบนสุดก็มีอาการเสียวตูดนิดนึง เออโอเคลงต่อแล้วจะได้
อ่ะขึ้นไปสองคนก่อนค่ะขึ้นไปสองคนก่อนในอีกคนเดี๋ยวจะ
เอออันนี้คือคนนั่งคนเดียวไงแบบตู้อื่นเขานั่งกันเป็นคู่ถูกไหมก็คือคนนั่งฝั่งเดียวไอ้กระเช้ามันก็เลยเอ็นเอ็นมาฝั่งเดียวไงไม่ balance ก็คือ แต่คิดว่าคงไม่เป็นไร คงจะแข็งแรงพอสมควรแหละนะ เออมันนานจนคนเริ่มง่วงทุกคนถ้าคนหลับอันนี้มันจะฮาไหมเนี่ยนะ
เล่นได้นะคะคนละห้าสิบบาทซื้อบัตรรอบนี้ขึ้นได้รอบนี้
ทุกคนช่วยคนด้วยมันนานเกินมันหมุนมาแบบ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีแล้วทุกคน
ยังไหวไหมน้องเคเคยังไหวไหมลูกยังไหวไหมลูกโอ้โห
คนอยากลงแล้ว นะ เอส โอ เอส ช่วยด้วยเฮีย
คุณแม่มารอรับแล้วนะคะ
นานเกินบางทีอ่ะ
เหมารอบสี่รอบทุกวันเลยนะคะ
โอ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้ว เอออยากลงแล้ว ลงอยากลงตั้งนานแล้ว อ๋อต้องบอกเหรอต้องบอก พี่ครับเดี๋ยวผมลง ผมลง ขอลงขอลงหน่อยฮะ อุ้ย อ้าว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  อ้าวไอ้เหี้ยกูบอกจะลงทำไมมันปั่นเร็วกว่าเดิมวะ เขาเข้าใจอะไรผิดเปล่า วิ่งขอลงหน่อยครับ ครับ โอเค โอเคโอเค โอเคครับทุกคน อ๋อมันต้องบอกเขาว่าเราต้องลงคนก็ไม่รู้คนก็นึกว่ามันหมดหมดเป็นรอบๆอะไรอย่างเงี้ย นะโอเค ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าต้องบอกเขานึกว่ามันเป็นรอบๆหมดรอบ
แล้วเมื่อกี้แบบวูดขึ้นไปเลยอ่ะ
เอ้ยกูนึกว่าจะลงแม่งมือ คือเขาเข้าใจว่าคือมันหมดเป็นรอบๆไปเขาจะปล่อยลงเอง เราไม่รู้ว่าเราต้องบอกเขาแบบเออเราอยากลงแล้วนะคือเมื่อกี้ที่ที่ถ่ายไงคือบอกเขาแล้วว่าอยากลงแล้วแม่งวูบขึ้นมาเลยสัตว์ ติด เออ เอาละครับทุกคนก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนักกล้ามตะลุยงานวัดธาตุทองครับก็ ใครชอบคลิปแบบนี้แบบ vlog ธรรมชาติ real ๆสนุกๆก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวโค้ชพากินใหม่นะพากินพาเที่ยวสนุกดีใช่ไหม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ Stronger Together Beastmaker.